เอาเลยเอาเลยไข่
ไข่แล้วเว้ยไข่แล้วจะดีเว้ย
อ่าพี่ชาย
แกล้ง
ซื้อ
แกล้งทอยอีกแล้ว
ลงลงทุนสองหมื่นกว่า ผมขอกำไรสักห้าร้อยได้ไหมพี่
เมฆมังกรเมฆมังกรเมฆมังกร
กำไร
เท่าไหร่นะยี่สิบได้ป่ะ
โอ้โหยี่สิบขัดเยอะเลยพี่ เอายี่สิบสี่อะผมขอพันหนึ่งอะพันเดียวจริงๆพี่ชาย ไม่มากไม่น้อย
นะหรือว่าพวกกันยี่สิบสองแล้วกัน
อ่า โอ้โห
อะไรวะ
ไปหน่อย
ยี่สิบสี่พี่
สีไหวโอ้โหช่วงนี้
ไหวพี่ชายี่
น เออแบ่งแบ่งกันพี่ซื้อเก็บเนี่ยเห็นไหม
น้องซื้อมายี่สิบสาม ซื้อเก็บอีกแล้วพรุ่งนี้ก็เรียบร้อยขอบคุณผู้ใหญ่ที่ใจดีครับ
อ่ะยี่สิบสามขึ้นให้สุดๆแล้ว
เท่าทุนเลยเหรอพี่
เออยี่สิบสามพี่ซื้อจริงนี่จ่ายเลย
บอยมาด้วยกันพี่
ไม่ต้องนี่เราซื้อกันจริงแล้วมีคอนเทนต์อยู่แล้ว
บอย ยี่สี่ดิมาด้วยกันพี่ เออคนละห้าร้อยไม่ได้พี่
อ่า ไม่ได้จริงมันชั่วโมงนี้ ปกติพี่ซื้อเลยเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอันนี้ก็ซื้อเองแบบฟิตที่สุดแล้ว ถ้าไม่ช่วงอยากกลับบ้านไม่ซื้อนะราคานี้
อาจับไปจับไปพี่โอ้โหยี่สิบสาม
อ่า
เท่าทุน เอาค่ามันกลับบ้านขอบคุณครับพี่บอย
ไม่ใช่อะไรเลยมันตึงช่วงนี้จริง
โอเคโอเคตึงตึง
มันตึงเดี๋ยวพรุ่งนี้อะพรุ่งพรุ่งนี้อะ
พักเดียว ไปประมูลในไลฟ์สี่หมื่นกว่าตึงแล้ว
พรุ่งนี้อะไรพรุ่งนี้อะไร
เออพรุ่งนี้ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา
ไม่ไม่ อันนั้นมึงแล้ว พี่ไม่มีเลยผู้ใหญ่ใจดีช่วงนี้ไม่มีเลย มีแต่น้องๆอาจจะแบ่งให้ โอเคขอบคุณ
โอเคครับพี่ชาย
หวานเจี๊ยบหวาน
มากเดี๋ยวพี่โอนให้
ขอบคุณครับพี่
เจี๊ยบ
เดี๋ยวลงมาโอนให้.
ขอบคุณครับ